Adisebaba.
สโนไวท์กับราชินีแคระ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลแสนไกล มีราชินีใจร้ายนามว่าเฮลล่า นางจะยืนอยู่หน้ากระจกวิเศษดำเกือบทุกวัน และถามคำถามกับกระจก กระจกดำอันมืดมิด จงบอกข้าเถิด ใครชั่วร้ายที่สุดในปัตตภี กระจกดำสะท้อนเงาของเฮลล่าขึ้นมาเป็นคำตอบ <laughs> แน่นอน ข้าคือผู้ที่ชั่วร้ายที่สุดในปัตตภี ข้าต้องได้ทุกอย่างที่ข้าต้องการ เฮลล่าต้องการเป็นผู้หญิงที่งดงามที่สุดในโลกด้วยการร่ายคาถา อย่างไรก็ตาม นางไม่สามารถเอาชนะความงามของสโนไวท์ผู้เลอโฉมมากกว่านางหลายเท่า ด้วยคาถาใหม่นี้ ข้าจะกลบความงามของสโนไวท์ได้แล้ว
ท่านราชินีที่เคารพคาถาใหม่ของท่านมันไม่อันตรายไปหน่อยหรือขอรับ
ข้ายอมเสี่ยงดีกว่านั่งหายใจทิ้งไปวันๆอย่างเจ้าดันกอฟ เฮลล่าไปที่ห้องเก็บขวดยา นางหยิบขวดยาสีม่วงขึ้นมา ยาที่นางเพิ่งปรุงใหม่นี้จะทำให้นางเปลี่ยนร่างเป็นคนแคระ ซึ่งจะทำให้นางสามารถเข้าไปขโมยมงกุฎรัชทายาทที่มีพลังล่องหน และใช้พลังล่องหนนั้นทำลายความงามของสโนไวท์ ในขณะนั้นสโนไวท์ผู้อาศัยอยู่ในปราสาทสีขาวสวยงามที่ตั้งอยู่อีกบริเวณหนึ่งของประเทศ ก็กำลังเล่นสนุกอยู่กับเพื่อนๆคนแคระ เอาล่ะทุกคนเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยเจ้าหญิง
งั้นมาเริ่มกันเลยนะ สโนไวท์ชื่นชอบเกมที่ชื่อว่าเกมโทรศัพท์ประโยคลิ้นพัน ในเกมนี้ทุกคนจะตั้งแถวกันและคนหัวแถวจะใบ้ประโยคลิ้นพันกันกับเพื่อนคนต่อมา แล้วเพื่อนคนนั้นก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆตามแถว ส่วนคนหางแถวก็จะต้องเดาประโยคนั้นให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกทุกคนก็จะหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน
เออ ขอคิดก่อนนะ เออรู้แล้ว ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ
<laughs> โอ้โห ยากจัง ชามเขียว คว่ำเช้า ชามขาว คว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามเฉาคว่ำคว่ำ ชาวเขียวคว่ำเช้าชาวขาวช่ำคว่ำ โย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 
ไหนชาย มาสิ ประโยคลิ้นพันนั้นคืออะไร
เอ่อชาวเขียวค่ำเช้าชาวเฉาค่ำค่ำ <laughs> นายเดาไม่ถูกหรอกชาย <laughs> แล้วมันคืออะไรกันแน่ล่ะ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำน่ะ <laughs> ไม่น่าเลย
เมื่อความสนุกสนานในปราสาทของสโนไวท์จบลง เฮลล่าใจร้ายก็กำลังจะดื่มน้ำยาอันตรายในถ้ำน่าสยองของนาง ฟังข้าให้ดีนะดันคอฟ ยามพระจันทร์เต็มดวงเผยตัวออกมา เจ้าต้องดึงเชือกวิเศษนี้เพื่อทำให้ข้ากลับคืนสู่ร่างเดิม ข้าจะได้สามารถเปลี่ยนร่างเป็นตัวข้าและคนแคระได้ตามต้องการ <laughs>
ได้ขอรับท่านราชินี
ถ้าเจ้าดึงเชือกไม่ได้ล่ะก็ ข้าจะต้องติดอยู่ในร่างคนแคระไปจนถึงวันพระจันทร์เต็มดวงคราวหน้า อย่าพลาดเชียวละดันคอฟ เฮลล่าดื่มน้ำยา และเริ่มรอคอยด้วยความตื่นเต้น เมื่อนางเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางจึงดื่มน้ำยาอีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง ทันใดนั้นเอง มีกลุ่มควันและฝุ่นกระจายฟุ้ง ภายในกลุ่มควันนั้น เฮลล่าปรากฏตัวในร่างคนแคระ
เออเอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ท่านท่านท่าน
ข้าจะไปยังปราสาทของสโนไวท์ล่ะดันคอฟ อย่าพลาดตอนพระจันทร์เต็มดวงล่ะ
ขอขอขอรับท่านราชินีตัวจิ๋ว
อะไรนะ
ขอขอขอโทษครับท่านราชินีผู้สูงส่ง
เฮลล่าออกเดินทางไปยังปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ นางไม่คุ้นกับความเตี้ยระดับนี้เลย แม้แต่นกที่บินอยู่เหนือหัวก็ยังดูน่ากลัวสำหรับราชินีใจร้าย เออ เจ้าคนแคระทั้งเจ็ดใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในป่าได้ยังไงกันนะ ข้าไม่เข้าใจเลย หลังจากเดินทางไปในป่าได้สักพัก เฮลล่าก็มาถึงปราสาทในที่สุด นางแอบเข้ามาในปราสาทได้สำเร็จโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเลย นางย่องเข้าไปตามโถงทางเดินในปราสาท และไปที่ห้องเก็บมงกุฎรัชทายาท เมื่อเห็นมงกุฎรัชทายาท ตาของนางก็เปล่งประกาย ข้าเจอเจ้าแล้ว มงกุฎล่องหนอันเลอค่าของข้า <laughs> เฮลล่าใจร้ายสวมมงกุฎอย่างไม่รีรอ แล้วนางก็ค่อยๆหายตัวไป <laughs> ว่าแล้วเชียวว่าต้องได้ผล เฮลล่าออกมาจากปราสาทในขณะที่ล่องหน ในระหว่างนั้นเองนางก็เจอสโนไวท์และเหล่าคนแคระทั้งเจ็ดที่กำลังเล่นสนุกอยู่ในสวน แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าเฮลล่าอยู่ที่นั่น ก่อนคืนนี้ข้าควรกลับไปที่ถ้ำแล้วเปลี่ยนร่างกลับซะ ตอนนั้นเองมงกุฎรัชทายาทดันเข้าไปติดกับกิ่งไม้ในสวน แต่เฮลล่าไม่รู้ตัว ด้วยเหตุนี้เฮลล่าแคระจึงปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าทุกคน กว่านางจะรู้ตัวสโนไวท์ก็เห็นนางซะแล้ว นี่ หยุดนะ เจ้าเป็นใครกัน
คนแคระอีกคนเหรอ หน้าตาคุ้นๆนะ แต่หน้าตาเหมือนใครนะ
เมื่อเฮลล่าได้ยินดังนั้น นางจึงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสักพัก นางคลำหัวตัวเองดู แล้วก็รู้ตัวว่ามงกุฎไม่อยู่บนหัวนางแล้ว เอ๊ะ มงกุฎรัชทายาท สโนไวท์รีบวิ่งไปหยิบมงกุฎที่ห้อยอยู่กับกิ่งไม้ เมื่อเห็นดังนั้น เฮลล่าก็รีบปีนขึ้นต้นไม้ทันที
ไม่ นั่นมันเฮลล่า แถมยังแปลงร่างเป็นคนแคระเหมือนพวกเราอีกอะน่ารังเกียจ
สโนไวท์เกือบจะแตะมงกุฎได้แล้ว แต่เฮลล่าเร็วกว่า และคว้ามงกุฎรัชทายาทไว้ได้ นางรีบสวมมงกุฎ และด้วยพลังล่องหน นางก็ค่อยๆหายตัวไปอีกครั้ง โอ้ไม่นะ เจ้าอยู่ไหนเนี่ยเฮลล่า ข้ารู้นะว่าเป็นฝีมือเจ้า เอามงกุฎรัชทายาทของข้าคืนมา สโนไวท์วิ่งไปมารอบๆ โดยไม่เห็นว่าเฮลล่าอยู่ที่ไหน ซึ่งตอนนั้นเฮลล่าได้ออกจากสวนในปราสาทไปแล้ว
เจ้าหญิง ป่านนี้เฮลล่าคงหนีไปแล้วล่ะ แต่นางเอามงกุฎเราไปทำไงดีละทีเนี้ย
ความมืดเข้าปกคลุมท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ตอนที่เฮลล่ารีบวิ่งออกจากป่าไปยังถ้ำของนาง
เช้าคนแคระแบบนี้ข้าต้องไปถึงถ้ำไม่ทันแน่เลย หวังว่าดันคอฟจะดึงเชือกวิเศษได้ทันนะ
ในขณะที่พระจันทร์เต็มดวงเริ่มเผยตัวขึ้นมาบนท้องฟ้า ดันคอฟก็ไปยังเชือกวิเศษทันทีตามที่เฮลล่าสั่งไว้ แต่เชือกอยู่สูงมาก ดันคอฟดึงไม่ถึง
เฮ้ย ฮึบ เชือกมันอยู่สูงขนาดนี้เลยเหรอโอ้ย ฮึบ เย้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยหลัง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 ไปหมดแล้วโอ้ยเออฮึบ ฮึบ
สองสามชั่วโมงต่อมาเฮลล่าก็มาถึงถ้ำในที่สุด และเห็นว่าดันคอฟยังดึงเชือกวิเศษไม่ได้
โอ้ย โอ้ย
ไม่นะ เจ้างี่เง่าข้าจะต้องเป็นคนแคระไปจนถึงพระจันทร์เต็มดวงครั้งหน้า
เออขอโทษจริงๆท่านราชินีข้าสูงไม่ถึงเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย
แล้วข้าจะสูงถึงไหมเล่า โอ้ย
เฮลล่าต้องติดอยู่ในร่างคนแคระไปจนถึงพระจันทร์เต็มดวงคราวหน้า อันเป็นผลมาจากเวทมนต์อันตรายของนางเอง เมื่อคนไม่ดีทำสิ่งชั่วร้าย พวกเขาก็ไม่เคยได้รับผลดีเป็นการตอบแทน เพราะความดีอยู่ในหัวใจอันดีงามเท่านั้น